สวัสดีครับผม ปืนยิงปลาช่างติ๊กนะครับ วันนี้มาส่งงาน1กระบอก เป็นงานไม้มะริดนะครับ ตัวนี้ทรงใหม่มือสอดตัวใหม่ล่าสุด ที่ผลิตออกมากระบอกนี้ลำแรกนะครับ ลูกค้าถนัดขวามือเป็นปืนติดศูนย์นะครับ ศูนย์เล็ง งานไม้มะริดเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆลวดลายไม้ อาจจะเห็นชัดหน่อยครับถ้าใกล้ๆ มือสอดตัวใหม่ ปีกค้างคาว50 เซนนะครับ ใส่ roller ได้อันนี้ มีศูนย์หน้าหลังครับ มาดูแถบขวานะครับ มีแถบขวา จะทำให้จับถนัดนะครับ ปืนติดศูนย์ต้องล็อกบนเท่านั้นนะครับคล้ายผมล็อกล่างไม่มีนะครับ ถ้าล็อกล่างมันไม่ใช่ปืนศูนย์นะครับสำหรับผม เดี๋ยวทดสอบ ยางคู่เดียวครับ อันนี้เป็นศูนย์หน้า มีร่องสายอยู่ใต้ล่างนะครับ ปืนติดศูนย์สายต้องวิ่งใต้ล่างนะครับ เดี๋ยวลูกดอกอะ ลูกดอก4 มิลนะครับ วิธีใส่ก็มันจะมีล็อก แค่นี้เองง่ายๆ ดันเข้าไปตรงๆ แล้วก็ชากเดินหน้า สายนี้ต้องให้ไว้อยู่ใต้ล่างตลอดนะครับ ตอนใส่ดอกก็ดู ร้อยเข้าไปสายคือ อยู่ใต้นี้นะครับ สาย ดันปกติแค่นี้เองครับ รองรับ4 มิล 5 มิลนะครับ กระบอกนี้ใส่ได้4 มิล 5 มิล อันนี้ดอก4 มิล 35 เซนนะครับ เก็บสายก็เก็บ2ที่นะครับ มันจะมีตัวเหน็บอยู่ข้างหน้า แค่นี้เอง ไม่ได้ safe นะครับ ให้ขึ้นยางแบบไม่ต้อง safe อันนี้ไม่ได้ safe นะครับ safe ลอง safe ลองเหนี่ยวไก ครับผม ทดสอบ โดยอาจารย์ต้นนะครับ12 เมตรตูดขวดเลย อุ้ย
อุ้ย
อุ้ย ดังสถานทุ่ง
จมไปแล้วขวด
ตกปืนนะ
เหมาะเป็นมือเพชร
มือขวาช่างติ๊กอาจารย์ต้น เสียงดังสนั่น ประมาณ12 เมตรได้ ได้ถือปืนได้ขวดจมมาแล้ว ไม่พลาดไม่พลาด แน่นอนจริงๆคนนี้ โอ้ยโบเลยครับ โอ้โหวันล่มเลยตูดขวด ขอบคุณลูกค้าทางประจวบนะครับ ที่สนใจตัวงานติดต่อเข้ามาสั่งทำ <laughs> เอาไม่ออกเลย ส่วนลูกค้าที่สั่งงานมาก็ใจเย็นๆนะครับทยอยจัดให้ปืนศูนย์ขึ้นทีหลายก็บอกไม่ได้นะครับมัน รายละเอียดมันเยอะ ต้องทยอยทำ สนใจตัวงานเบอร์โทรติดต่อก็ 098-2623317 ช่างติ๊กครับผม ขอบคุณ ลูกค้าทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ